คานมาหาพ่อเดี๋ยว น้อยพานมาหาพ่อเดี๋ยว น้อย คนน้อยจ๋า คานมาหาพ่อเดี๋ยว มาตรงนี้เดี๋ยว มาตรงนี้มาตรงนี้เร็วเร็ว มาเร็ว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  มาเร็ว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  มาเร็วเร็ว มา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  เร็ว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  มาเร็วมาเร็ว มาตรงนี้เร็วเร็ว มาเร็วยกตูดแล้วยกตูดยกตูด มาเร็วมาเร็วยกตูดยกตูดยกตูดมาเร็วคานมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว มาเร็วเร็ว เฮ้ย